KF-21 Boramae ซึ่งพัฒนาโดยประเทศเกาหลีใต้ร่วมกับอินโดนีเซีย ถือเป็นก้าวที่ยิ่งใหญ่ในวิวัฒนาการของเครื่องบินขับไล่แบบ multirole ขั้นสูงในภูมิภาคเอเชีย ในปี 2026 กองทัพอากาศไทยได้กลายเป็นข่าวระดับโลกเมื่อมีการยืนยันการจัดหาเครื่องบิน KF-21 อย่างเป็นทางการสำหรับใช้ในฝูงบินในอนาคต นี่ไม่เพียงแค่สะท้อนถึงความทะเยอทะยานของไทยในการยกระดับอำนาจทางอากาศ แต่ยังทำให้กองทัพอากาศไทยมีบทบาทสำคัญในด้านยุทธศาสตร์ของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อีกด้วย KF-21 เป็นเครื่องบินขับไล่รุ่น 4.5 บวกที่มีรูปลักษณ์คล้ายคลึงกับเครื่องบินขับไล่ยุคที่ 5 อย่าง F-22 Raptor และ F-35 Lightning II แม้ว่ามันจะยังไม่ใช่เครื่องบินล่องหนเต็มรูปแบบ แต่ก็มีคุณสมบัติด้านการพรางตัว เช่นการใช้วัสดุดูดกลืนคลื่นเรดาร์ แรม การออกแบบให้ลดพื้นที่สะท้อนเรดาร์ RCS และในรุ่นอนาคตจะสามารถติดตั้งอาวุธภายในได้ รุ่นที่กองทัพอากาศไทยจัดหาคือ KF-21 Block 2 ซึ่งมาพร้อมกับระบบอิเล็กทรอนิกส์การบินที่อัปเกรด ความสามารถในการรบแบบเครือข่าย และการออกแบบภายในที่ล้ำสมัยมากยิ่งขึ้น เครื่องบินขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์คู่ General Electric F414GE400K ทำให้สามารถทำความเร็วสูงสุดได้ถึงแมท 1.8 และมีพิสัยรบมากกว่า 1,000 กิโลเมตร ขึ้นอยู่กับการบรรทุกอาวุธการใช้เครื่องยนต์คู่ถือเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้กองทัพอากาศไทยเลือก KF-21 เนื่องจากช่วยเพิ่มความอยู่รอดของเครื่องบินหากเกิดเหตุขัดข้องขึ้น และยังเหมาะสมกับภูมิประเทศของไทยที่มีพื้นที่ทางทะเลทั้งฝั่งอันดามันและอ่าวไทย ความสามารถในการบินไกลและความเชื่อถือได้นี้มีความสำคัญต่อภารกิจลาดตระเวนและสกัดกั้นในระยะไกล หนึ่งในจุดเด่นที่สุดของ KF-21 คือโครงสร้างระบบแบบ modular ระบบเรดาร์ระบบควบคุมภารกิจและระบบอิเล็กทรอนิกส์ภายในสามารถอัปเกรดด้วยซอฟต์แวร์ได้อย่างต่อเนื่องสำหรับกองทัพอากาศไทยนี่คือข้อได้เปรียบระยะยาวที่สำคัญ เนื่องจากหมายความว่า KF-21 ที่ซื้อในปี 2026 จะยังคงทันสมัยต่อเนื่องจนถึงปี 2040 โดยเฉพาะหากติดตั้งอาวุธหรือระบบ AI ช่วยตัดสินใจในอนาคตระบบเรดาร์ AESA ที่ติดตั้งใน KF-21 ยังสามารถตรวจจับเป้าหมายได้มากกว่า 100 เป้าหมายพร้อมกัน และสามารถทำการโจมตีได้หลายเป้าหมายในเที่ยวบินเดียว การเลือก KF-21 ของไทยยังมีความหมายทางยุทธศาสตร์ที่ชัดเจน ในภูมิภาคที่มีเครื่องบินขับไล่ทันสมัยจากจีนจำนวนมาก และความตึงเครียดในทะเลจีนใต้การมี KF-21 ถือเป็นการยกระดับขีดความสามารถเหนือเครื่องบิน F-16A บีรุ่นเก่าหรือแม้แต่ซาบไกรเพนที่ใช้งานอยู่เดิมแม้ไกรเพนจะยังคงมีความสามารถแต่ก็เริ่มล้าสมัยในบางระบบและมีข้อจำกัดในการบรรทุกอาวุธ KF-21 จึงกลายเป็นทางเลือกที่สามารถเติมเต็มจุดอ่อนเหล่านั้นได้ ด้วยอาวุธที่มากกว่าระยะปฏิบัติการที่ไกลกว่าและความอยู่รอดที่สูงกว่า KF-21 รองรับอาวุธได้หลากหลายทั้งอาวุธอากาศสู่อากาศเช่น AIM 120 AMRAAM Meteor IRIS-T รวมถึงอาวุธโจมตีภาคพื้นเช่น JDAM Taurus KEPD 350 และระเบิดนำวิถีด้วยเลเซอร์ ความยืดหยุ่นนี้ทำให้สามารถปรับแต่งภารกิจได้ตามสถานการณ์และระดับภัยคุกคาม นอกจากนี้โครงสร้างระบบเปิด Open Mission System ของ KF-21 ยังสามารถรองรับการติดตั้งอาวุธของ NATO หรือแม้แต่อาวุธที่พัฒนาโดยไทยเองในอนาคต ความสามารถในการรบแบบเครือข่าย Network Centric Warfare เป็นอีกหนึ่งความสามารถที่โดดเด่น KF-21 สามารถเชื่อมต่อและแลกเปลี่ยนข้อมูลแบบเรียลไทม์กับเครื่องบินเตือนภัยล่วงหน้า AWACS โดรน หรือศูนย์ควบคุมภาคพื้นได้อย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งเข้ากันได้อย่างลงตัวกับนโยบายการพัฒนาระบบดิจิทัลของกองทัพอากาศไทย ด้วยระบบ Data Link ที่ปลอดภัยนักบินสามารถแบ่งปันข้อมูลภัยคุกคาม ประสานการโจมตีด้วยขีปนาวุธ หรือแม้กระทั่งควบคุมโดรนแบบฝูงในอนาคต สำหรับการจัดหาในปี 2026 ไทยได้ลงนามในสัญญาจัดหาเครื่องบิน KF-21 ชุดแรกจำนวน 12 ลำ โดยมีทางเลือกที่จะขยายจำนวนในอนาคต ขึ้นอยู่กับงบประมาณและผลการใช้งาน คาดว่าเครื่องชุดแรกจะเริ่มส่งมอบในช่วงปลายปี 2028 โดยจะเริ่มฝึกนักบินไทยล่วงหน้าตั้งแต่ปี 2027 และมีแผนสร้างศูนย์ซ่อมบำรุงภายในประเทศเพื่อเพิ่มความสามารถในการดูแลรักษาในระยะยาว ห้องนักบินของ KF-21 ถูกออกแบบอย่างล้ำสมัยมีหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่แบบรวมศูนย์ LAD ระบบแสดงผลบนหมวกนักบิน HMDS และระบบควบคุมด้วยเสียงทั้งหมดนี้เพิ่มประสิทธิภาพในการตอบสนองและการรับรู้สถานการณ์ในระหว่างการรบ นักบินไทยที่เคยชินกับระบบจาก F-16 หรือไกรเพน จะได้สัมผัสถึงความเปลี่ยนแปลงแบบก้าวกระโดด KF-21 ไม่ได้เป็นเพียงเครื่องบินขับไล่เท่านั้น แต่ยังสามารถปรับใช้กับภารกิจอื่น เช่นลาดตระเวน สงครามอิเล็กทรอนิกส์ และการโจมตีแบบแม่นยำสูงในอนาคตยังอาจควบคุมโดรนร่วมในการรบ Loyal Wingman ได้อีกด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์และการสื่อสารที่ถูกออกแบบให้ทนทานต่อการรบไซเบอร์และสัญญาณรบกวน ยังเป็นจุดแข็งในสมรภูมิยุคใหม่ที่เต็มไปด้วยสงครามอิเล็กทรอนิกส์ ในเชิงภูมิรัฐศาสตร์การเลือก KF-21 ยังสะท้อนถึงยุทธศาสตร์ของไทยในการกระจายความร่วมมือทางทหาร ไม่จำกัดแค่สหรัฐอเมริกาหรือยุโรปอีกต่อไปความร่วมมือกับเกาหลีใต้ยังเปิดโอกาสให้ไทยได้เทคโนโลยีใหม่ในเงื่อนไขที่เป็นมิตร พร้อมทั้งมีโอกาสในการพัฒนาอุตสาหกรรมป้องกันประเทศภายในประเทศ หากพิจารณาตามแผนแม่บทด้านความมั่นคงของไทยในระยะยาว การจัดหา KF-21 ถือว่าสอดคล้องกับยุทธศาสตร์หลักในเรื่องของอธิปไตยทางอากาศ การตอบสนองอย่างรวดเร็ว และการพัฒนาเทคโนโลยีอย่างยั่งยืน ในภูมิภาคที่เต็มไปด้วยความเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว อำนาจการควบคุมทางอากาศไม่ใช่เพียงตัวเลือกอีกต่อไป แต่คือสิ่งจำเป็นเครื่องบิน KF-21 จึงกลายเป็นทั้งเครื่องบินรบและเครื่องมือในการสร้างความมั่นคงในระยะยาว การบูรณาการ KF-21 เข้ากับกองทัพอากาศไทยจะเป็นกระบวนการที่มีความซับซ้อน ตั้งแต่การฝึกนักบิน การตั้งศูนย์ฝึกจำลองการบิน การฝึกช่างซ่อมบำรุง ไปจนถึงการจัดหาชิ้นส่วนอะไหล่ระยะยาว โชคดีที่ไทยมีประสบการณ์กับเครื่องบินฝึก P-50 ของเกาหลีใต้มาก่อนทำให้สามารถถ่ายโอนความรู้ได้ง่ายขึ้น อนาคตของโครงการนี้อาจไม่หยุดเพียงแค่การซื้อเครื่องบินเท่านั้น แต่ไทยอาจมีบทบาทในสายการผลิตหรือประกอบชิ้นส่วน KF-21 ภายในประเทศหากประสบความสำเร็จนี่จะเป็นก้าวสำคัญของประเทศไทยในเส้นทางการพัฒนาอุตสาหกรรมการบินและป้องกันประเทศ ในท้ายที่สุดการจัดหาเครื่องบินขับไล่ KF-21 โดยกองทัพอากาศไทยในปี 2026 ถือเป็นจุดเริ่มต้นของยุคใหม่เครื่องบินลำนี้ไม่ใช่เพียงเครื่องบินรบ แต่เป็นศูนย์ควบคุมบินเคลื่อนที่ เครื่องมือยับยั้ง